สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ TRNTV คนอ่านข่าว พี่สาว พลอย ภัทรากรโพสต์เดือด เตรียมฟ้องหลังน้องสาวถูกโยงมือที่สามเวียร์เบลล่า กรณีกระแสข่าว พลอย ภัทรากรตั้งสุภกุลนักแสดงสาวถูกชาวเน็ตโยงว่าเป็นมือที่สามระหว่างคู่รักคนบันเทิงชื่อดังอย่างเวียร์ศุกลวัฒน์และเบลล่าและถูกกล่าวหาว่ามีส่วนทำให้ความสัมพันธ์ของเวียร์ศุกลวัฒน์กับเบลล่าราณีแคมเปนต้องจบลง ทั้งนี้แม้ว่าต่อมา พลอย ภัทรากรจะออกมาชี้แจงถึงเรื่องดังกล่าวไปแล้วว่าไม่เป็นความจริงแต่ก็ยังคงถูกชาวเน็ตจับผิดและใส่ร้ายไม่หยุดล่าสุดพี่สาวของ พลอย ภัทรากรได้โพสต์ข้อความผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวว่า ยอมรับว่าวันเกิดปีนี้เป็นวันที่มีความสุขน้อยกว่าปีอื่นๆเพราะว่าครอบครัวของเราวุ่นวายใจกับข่าวลืออักษรย่อวอแหวนกับบอใบไม้ลอลิงที่หวยมาออกที่พลอยแทนที่เราจะได้กินข้าวกันในครอบครัวอย่างสงบสุขแทนที่เราจะได้พักผ่อนให้เต็มที่ช่วงหยุดยาวพวกเราก็มาวุ่นวายในเรื่องการเตรียมทำคดีถึงให้ทำคดีมาทั้งชีวิตนี่ก็ไม่ชินกับการมาทำคดีของคนในครอบครัวตัวเองนะถ้าให้มองในอีกมุมหนึ่งนี่คงเป็นเรื่องปกติที่ครอบครัวต้องช่วยกันในยามที่ใครคนใดคนหนึ่งเดือดร้อนและเราไม่สามารถเลือกได้ว่าปัญหามันจะเข้ามาตอนไหนแต่ไม่ว่าจะยังไงเราคงไม่ทิ้งกันเพราะคราวนี้ต้องจัดการให้เด็ดขาดปกติเป็นคนตอบแชทช้าอยู่แล้วจากนี้คงช้ากว่าปกติไปอีกเยอะ สุดท้ายขอขอบคุณทุกคนที่ส่งคำอวยพรมาในทุกช่องทางนะคะขอให้สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับทุกคนเช่นกันค่ะปีนี้ได้เค้กมาเยอะมากนี่คงไม่ได้ผอมตามเป้าง่ายๆแน่พร้อมกับติดแฮชแท็กสุดเดือดว่าถึงพวกปากไม่ดีอย่าร้อนตัวอย่ารีบลบอะไรที่ปีใหม่นี้ก็ยกเลิกไปซะเก็บเงินไว้จ้างทนายและจ่ายค่าทำคดีอย่าเมาแล้วขับเดี๋ยวจะตายก่อนไม้ไปถึงหน้าบ้าน ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ TRNTV อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และถ้าหากมีความคิดเห็นอย่างไร ก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ